ก้าวไกล คืออนาคตของเราทุกคน
สวัสดีหาดใหญ่ สวัสดีครับบ่าย 3มีใครให้เร็วกว่านี้ไหม เที่ยง โอ้ย นี่มาต่อคิวซื้อของกันหรือเปล่านี่ โอ้โหอันนี้อะไรนี่ เนาะ มะม่วงขาวโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยว ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับช่วงนี้กระจายเลยนะครับไปกันหลายๆจังหวัดนะครับแล้วก็เรียกกันว่า โพสต์ลงโซเชียลชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ยังมาไม่ถึงในที่นี้นะครับก็มีการเลือกตั้งนอกเขตไปแล้วนะครับแล้วก็เราก็เห็นอะไรหลายๆอย่างเนาะผมยังไม่พูดในที่นี้นะครับอดีตสสจากพรรคก้าวไกลและอนาคตใหม่เนี่ยพูดกันไปแล้วว่าเรามีให้ลงทะเบียนในทางออน
เลือกคนเก่าเราก็เหมือนเดิม และถ้ากี่ใบ กี่ใบ สงขลามีว่ากี่เขตนะ9 เขต เราเป็นไปได้ บอกพ่อบอกแม่ใครที่จ่ายแต่ถ้าไม่เลือกส้มหนูไม่ให้ตังค์นะตัดเงินเดือน อันนี้ ได้ไหมพี่น้องทั้งหลาย โดยเฉพาะหาดใหญ่ สงขลาพล บ้านใหญ่ ลองดูสิครับเขาบอกว่าพวกเราไม่มีทางเลยสังวัดสงขลาทาง แพ้เด็ดขาดแพ้บ้านใหญ่แพ้ผู้มีอิทธิพล มึงคอยดู14นี่มึงจะน้ำตาตก
เป็นอนาคตใหม่เป็นก้าวไกลแท้นี่นะเวลาหาเสียงต้องพูดผิด <laughs> เรียกว่าเป็น DNA ที่แบบเดียวเลย วันวาเลนไทน์อย่างเดียวเลยนะ อ่ะขอใหม่อีกรอบหนึ่ง
เห็นประเทศอื่นเขาดีมาก ความเจริญก้าวหน้า เพราะอะไร การเมืองเขาดีใช่ไม่ใช่ จากนั้นปอนก็รู้สึกว่า ปอนเป็นแอร์อยู่ไม่ได้แล้ว ปอนเลยมานั่งคิด เมื่อ40 ปีก่อนเราเคยแข่งกับสิงคโปร์นี่ เมื่อเทคโนโลยีเขาดีกว่าเราใช่ไม่ใช่ เขามีซัมซุงเรามีอะไร ทำไมเราถึงพัฒนาอย่างเขาไม่ได้ เราเคยเป็นราชสีห์นั่นคือสิ่งที่เป็นคำถามข้อที่สอง ในเมื่อเราทำไมเราพัฒนา
เพราะฉะนั้นอย่ามาโกหกกันพรรคก้าวไกลเพราะเรามาจากประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุด อย่างนี้นะครับ การเลือกสสเขต เหมือนกับ ขนมต้มสามเหลี่ยมบ้านเราเคยเห็นไหมครับ กินต้มไม้กินต้ม เหลี่ยมที่สามที่มันเป็นตุ่มมัดเอาไว้เนี่ย ก็คือการเมืองในความตรงไปตรงมาอยู่ในจิตใจของทุกคน สามเหลี่ยมเนี่ยเวลาคลิกองศาก็คือออกมาเป็นเส้นตรง พรรคก้าวไกลสามเหลี่ยมของเราเนี่ย
จุดเริ่มต้นในการทำงานการเมืองของไพลินเนี่ยเรียบง่ายมากเลยค่ะทุกคนไพลิน ด้วยความสิ้นหวังในระบบการศึกษาของพวกเรานะคะแล้วก็ไพลินเดินหา ในตอนนั้นนะคะด้วยการเดินเอานโยบายการศึกษาในแบบที่เราอยากได้ไปถามเขาว่าการทำงานเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมของไพลินคืออะไรนะคะไพลินบอกว่าไพลินต้องการเข้าไปเป็นผู้แทนราษฎรแล้วก็
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับทนายป๋อมครับทนายป๋อมวันนี้มาช้านิดนึงนะครับจริงๆโปรแกรมผมน่าจะที่มาช้านิดนึงนะครับหัวหน้าก็จะตามมาแล้วนะครับ ทนายป๋อมนะครับประวัติก็คือว่า เกิดโรงพยาบาลนี้เนี่ยด้วยการที่เราเป็นทนายนะครับก็ได้เห็นความ
ผมพลิตวัชรศิลป์ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของ วันนี้นอกจากความรู้สึกตื่นเต้นแล้วนะครับ อีกความรู้สึกหนึ่งที่ผมมีนั้น คือความหาดใหญ่และชาวสงขลานั้น ออกมาแสดงพลังกันอย่างท่วมท้น การประเมินภาพแล้วจากการประเมินจากที่นั่งแล้ว น่าจะมีคนมากันเป็นหลักหมื่นคนครับ แต่บังเอิญผมไม่ใช่คนเชื่อคนง่ายครับ มันวัดจากแค่ภาพอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องวัดจากเสียงด้วยครับ เพราะฉะนั้นไหนขอฟังเสียงคนหาดใหญ่ แม่ ได้ยินแบบนี้แล้วน่าจะเกินหมื่นคนอย่างแน่นอนต่อ วันนี้ผมอยากจะยกเพียงแค่3ตัวอย่างครับวันนี้ผมอยากจะยกเพียงแค่3ตัวอย่างครับ เพื่อฉายภาพให้เห็น ว่าถ้าเราแก้ไขปัญหาที่ต้นตอของพี่น้องภาคใต้ที่เรื้อรังมายาวนานหลายกว่าปีกันได้ของเศรษฐกิจ ปัญหาของเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างไม่เป็นธรรมนั้นมาจากการเลือกตั้งของคนในพื้นที่ครับ แต่การเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดอย่างเดียว และงบประมาณจากส่วนกลางไปให้กับผู้บริหารสูงสุดของจังหวัดที่มา
เอาเลย อย่าโดนดึงลงไป
ร้อยไม้ร้อยไม้ สุดยอดสุดยอดโอ้พี่น้องประชาชน ผมมาจากปากบาลา ก็มีหลายคนตามมาที่นี่ พี่น้องประ ผมอยากจะเริ่มต้นการปราศัยด้วยประโยคนี้ สัจจังเว อมตะวาจา คุ้นๆกันไหมครับประโยคนี้มาจากที่เขาบอกว่าต่อให้ส่งเสาไฟฟ้า ก็ได้ที่นั่งสส เขาบอกว่าพรรคการเมืองนี้ ทำไมผมถึงต้องเริ่ม พรรคก้าวไกลแรงสลาย ไอ้พวกมี ทั้งหลายเหมือนถูกถีบหน้าเลย และเด้งที่สามเด้งที่สาม ไม่เป็นไรเราให้อภัยได้ และเด้งที่สามพี่น้อง การเลือกตั้งครั้งนี้ เราประกาศใหญ่ด้วยยุคเรา เราคือประชาชนโดนใส่ร้ายป้ายสีอีกมาก เราจะโดนกระทำย่ำยีทุกรูปแบบ และที่น่ากลัว เราต้องยอมรับ ว่าวันนี้เราอยู่ภาย เราเห็นการเก็บบัตร ที่บางจังหวัดในภาคอีสาน เป็นกระแสวันเดียวอีกวันหนึ่ง ดังนั้นสิ่งที่ผมกังวลและหวาดกลัวมากที่สุดในวันนี้คือกกต.
สิ่งเดียว ที่พวกเรา จะสู้กับกลโกงคือพลังของประชาชน ดังนั้นในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้เอาแบงค์ ให้พร้อม เราจะมาเขาดาว ตรงนี้ของวันที่ 14 ซึ่งผมบอกไปแล้วคือวันสุดท้ายของประยุทธ์และการเริ่มต้นศักราชใหม่ที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์คือนายกรัฐมนตรี ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากกว่านั้น ดังนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี
ขอเสียงดังๆให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลพิธาลิ้มเจริญรัตน์
เอาไว้ไงวัยรุ่น แรงใต้ไม่ค่อยได้แต่อยากจะบอกว่าคิดถึงอยากแรกเลยนี่ เอา มากันเยอะขนาดนี้ วัดกันดูว่าสงขลาแตกไม่แตก มาเป็นธรรมเนียมไปทุกจังหวัดไหนขอเสียงคนอยากเลือกตั้งหน่อยแล้ว ไหนขอเสียงคนรักประชาธิปไตยหน่อยแล้ว14 พฤษภากาพรรคอะไร ซ้ายมือล่ะ ขวามือล่ะ เอาทั้งหมดรวมกันดังๆ หัวหน้าพรรคก้าวไกล แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อ ขอประกาศว่า สงขลาแตกแล้วครับพี่น้อง คนที่เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เขาไม่เข้าใจพันกับพี่น้องชาวใต้ขนาดไหน เป็นยังไงบ้าง เจอขุนพลจากกระบี่ เจอขุนพลจากชุมพร เจอขุนพลจากภูเก็ต เอาตบมือดังๆให้รังสิมันต์โรมหน่อยแล้ว พ่อก็รักส้มครับ แล้วพ่อก็รักฟ้าด้วยครับ นี่โชคดีที่กินไข่ต้มมากกว่าหนึ่งฟอง เลยยังจำได้อยู่ว่าพูดอะไรอยู่ เอาขุนพลภาคใต้มาหาที่สงขลา หลายคนยังไม่เข้าใจว่าพรรคก้าวไกลผูกพันกับคนหาดใหญ่ขนาดไหน ผมพิธาตี้ลิสต์หมายเลขที่1เลขาพรรค เป็นปาร์ตี้ลิสต์หมายเลขที่2คนหาดใหญ่ครับพี่น้อง สมัยก่อนก็ขี่มอเตอร์ไซค์กินเหนียวไก่อยู่นั่นแหละก็อยู่ที่ที่แล้ว แล้วใครบอกว่าพรรคก้าวไกลไม่สนใจพี่น้องภาคใต้ ไม่สนใจคนหาดใหญ่ ไม่เป็นความจริงครับพี่น้องพนม ผมทำงานอยู่กับเขาอยู่ในห้องเดียวกันเลยนะ โกตอมเนี่ย เปิดเพลงคำสัญญาที่หาดใหญ่ฟังตลอดเลยไหนใครทันบ้างขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้นี่คนรุ่นใหม่หมดเลยไม่ทันคำสัญญาที่หาดใหญ่เลย ชื่อยิวอ่ะที่เป็นพี่นักร้องที่ชื่อยิวอ่ะ แกก็บอกว่ามีคำสัญญาที่หาดใหญ่กับสงขลา ยังคอยสงขลายังคอยสองเพลงโกตอมนี่ก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพก็เปิดเพลงพวกนี้ตลอดเวลาเลย ผมก็บอกว่า อ๋อครับขออนุญาตพี่ป๊อตรับพวงมาลัยแป๊บเดียวครับนี่เลยผมอยากจะเริ่มต้นถึงคำว่าคำสัญญาเราจะทำตามสัญญา สัญญาไว้ว่าเศรษฐกิจจะดี เมื่อมีคนดียอยักษ์กำลังติดกัน เข้ามาบริโภคประมาณ 15% ภาคใต้โตประมาณ 5% สงขลาโตกี่เปอร์เซ็นต์ ศูนย์ไปนิดเดียวเขาเคยสัญญากับพี่น้องว่าจะเป็นแกนหลักในการสร้างคมนาคม แล้ว รวมกันเป็น180,000แล้วมันจะไม่ชนะได้ยังไงครับพี่น้องที่มันรบ คราวนี้ พอเป็นรัฐบาลอยู่ บอกว่า จะก้าวข้ามความ เราขอสัญญาว่า เมื่อเราเป็น แล้วสัญญาว่าการเมืองใหม่แบบเราจะไม่ เราสัญญากับพี่น้องประชาชนว่าอีกหน่อยการเมืองดีปากท้องดี และแล้วเราจะหักเสาไฟฟ้าด้วยกันหนึ่งอาทิตย์ ผมขอเรียกร้องให้พี่น้องทุกคนอย่าแผ่ว อย่าประมาทแข่งขันกับเราไม่ได้เขาก็ย่อมสาดโคลนมา ใช้วิกโคลนสาดโคลนไม่ช่วยอะไร ความมืด และมาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปด้วยกันขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพิธา มากนะครับที่ติดตามกันในทั้งเพจ Facebook นะครับแล้วก็ YouTube สำหรับทุกท่านที่อยู่กันณที่นี้สะพานดำหาดใหญ่นะครับ แล้วเดี๋ยวไปติดตามดูดกันใน IG พิธานะครับและรบกวนพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่วันนี้เราถ่ายรูปกันไปนะครับโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียนะแชร์กันนะครับแท็กกันนะครับเยอะๆแสดงพลังติดแฮชแท็กนะครับให้พวกเรานะครับด้อมของ พรรคส้มนะครับ หัวคะแนนธรรมชาติของเรานะครับช่วยกันทำงานโค้งสุดท้ายแล้วเหลืออีกไม่ถึง7วันนะครับช่วย
อย่าดันกันเข้ามาเนาะ ควรอย่าดันเข้ามานะครับอย่าดันเข้ามาเนาะอย่าดันเข้ามานะครับขอความร่วมมือชาวอนาคตใหม่ชาวก้าวไกลทุกคนนะครับอย่าดันเวทีเข้ามานะครับขยับออกไปนิดนึงเนาะให้เวทีข้างหน้าได้มีอากาศหายใจ ความร่วมมือนะครับไม่ดันเวทีเข้ามานะครับข้างนอกจะเกิดอันตรายได้นะครับข้างหน้าเริ่มเจ็บซี่โครงนะครับฝั่งนี้ข้างหน้าฝั่งนี้นะครับรบกวนช่วยขยับไปนิดนึง
น้อง
เป็นหลักสูตรที่เน้นทักษะสมรรถนะที่สามารถใช้ได้จริง
ที่มาในวันนี้ครับมาน้องมาจากไหนครับที่มาขอลายเซ็นของสสวันนี้ครับพี่
เป็นหลักสูตรที่ลดชั่วโมงเรียนจาก 1,200ชั่วโมงต่อปีเหลือ 800 ถึง 1,000 ชั่วโมงต่อปีเพื่อรับประกันเวลาพักผ่อนและเวลาค้นพบตนเองให้กับลูกหลานเราทุกคน
ค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวก่อนนะคะ หนูนางสาวพนิชาศิสุวรรณค่ะชื่อเล่นชื่อว่าใบบุญค่ะ กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนนวมินทราชินูทิศของนนทบุรีค่ะ ก็จริงๆแล้วมาที่นี่นะคะเพราะว่าหนูติดตามพรรคก้าวไกลติดตามตั้งแต่ปี 62 ก็คือพรรคอนาคตใหม่อะค่ะติดตามตั้งแต่ปีนั้นแล้ว
เป็นหลักสูตร ที่ลดวิชาบังคับและเพิ่ม วิชาทางเลือก
แล้วก็รู้สึกว่า
และจะเพิ่มกลไกในการตรวจสอบหนังสือเรียนของทุกสำนักพิมพ์ครับ
เราอยากจะมาทำตามอุดมการณ์ของเราแล้วก็อีกอย่างหนูได้ รับแรงบันดาลใจที่หนักแน่นมากๆนะคะ จากคุณพิธาค่ะ หรือว่า leader ของ
แต่แน่นอนครับ
party นี้ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า
หลักสูตรจะวิเศษแค่ไหน
อย่างน้อยก็อยากจะมาสัมผัสความรู้สึกของพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะที่มีอุดมการณ์นั้นแน่วแน่พร้อมกันแล้วก็อยากจะได้แรงบันดาลใจเพิ่มมากขึ้นเช่นกันค่ะ
หลักสูตรจะดีแค่ไหน เราไม่สามารถมีการศึกษาที่มีคุณภาพได้ หากคุณครูของเราไม่มีเวลาเพียงพอได้ใช้กับการพัฒนาผู้เรียน
อันนี้เรามา กี่จังหวัดนะครับ
อ๋อมาจริงๆมาจังหวัดเดียวค่ะ
สถานการณ์ปัจจุบันนะครับ
ก็คืออยู่ที่หาดใหญ่จริงๆคุณพ่อคุณแม่เป็น
42% ของเวลาทำงานคุณครูเสียไปกับกิจกรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาผู้เรียนและการเรียนการสอน
คุณพ่อค่ะ เป็นคนหาดใหญ่นะคะเป็นคน ภาคใต้ค่ะก็เลย ลงมาอยู่กับคุณพ่อช่วงปิดเทอมค่ะแล้วก็ช่วงนี้ก็กำลัง
อ๋อ
ดังนั้นครับหากพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล
ทำงาน เป็นแคนดิเดตประธานนักเรียนประจำปี 2566 ด้วยค่ะ
เราจะยกเลิก
ก็เลย
กิจกรรมหรืองานที่ครูต้องเสียเวลาไปที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนทั้งหมด
เริ่มมาติดตาม เริ่มศึกษาการเมืองมากขึ้นค่ะแล้วก็มีแรงบันดาลใจมากๆค่ะ
เราอยากฝากถึง
ออกบัญชีการเอาครูไปนอนเวร
นักเรียนนักศึกษายังไงบ้างครับเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลอะครับ
ค่ะสำหรับทุกๆคนนะคะ นักเรียนทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นทั้งมัธยมต้นมัธยมปลายหรือว่าประถมนะคะที่อาจจะกำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ
เราจะยกงานเอกสารและงานธุรการของคุณครูออกให้หมด
หนูอยากจะบอกว่านโยบายการศึกษาของก้าวไกลอะค่ะมีประสิทธิภาพและทำได้จริงนะคะ
อะไรที่ไม่จำเป็นตัดออกเลยอะไรที่ยังจำเป็นเราจะหาพนักงานธุรการมาช่วย
อย่างการศึกษาเนี่ยค่ะทุกคนจะมีการ
และยิ่งไปกว่านั้นเราจะยกเลิกทุกพิธีกรรมเกี่ยวกับการประเมินครูที่ไม่เชื่อมโยงกับการพัฒนาผู้เรียน
ได้ทุนนะคะการศึกษามีการ มีรถรับส่งฟรีเข้าโรงเรียนฟรีนะคะ แล้วก็การศึกษาเนี่ยมันจะพัฒนามากขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง AI นะคะ ChatGPT ที่ทุกคนกำลังรู้จักกันอยู่เนี่ยค่ะ
และแถมให้อีกอย่างหนึ่งเราจะเปลี่ยนระบบการประเมินเป็นการประเมินแบบ 360 องศาเพื่อให้ครูประเมินผอ.
ก็ จะได้ถูกรับการศึกษามากขึ้น
ได้ด้วย
แล้วก็รับการส่งต่อมากขึ้นนะคะ ยังไงก็ฝ ก้าวไกลนะคะ เบอร์ 31 เลือกคุณพิธาเข้าไปเป็นนายกรัฐมนตรีประจำ
ถึงเวลาแล้วที่เราต้องคืนเวลาให้กับคุณครู
ปีของปีนี้นะคะ 2566 เป็นคนที่ 30 ของประเทศไทยนะคะฝากเบอร์ 31 ด้วยค่ะขอบคุณค่
ถึงเวลาแล้วที่เราต้องคืนครูให้กับห้องเรียนและถึงเวลาแล้วที่เราต้องคืนการศึกษาที่มีคุณภาพ
ครับ
ะ
ให้กับ
ในที่น้องมาเนี่ยครับน้องดูมุมมองการเมืองของแต่ละพรรคเป็นยังไงบ้างครับ
ผมอยากจะใช้ช่วงหลัง ของการปราศัยวันนี้
ค่ะจริงๆแล้วแต่ละพรรคเนี่ยค่ะก็มีจริงๆหนูกับคุณพ่อพูดก่อนนะคะเกริ่นก่อนว่าหนูกับคุณพ่อเนี่ยค่ะมีชอบ
ในการเชิญชวนทุกคนนั้น ลอง คิดตาม ผมเชื่อครับว่าทุกท่านที่อยู่ที่นี้นั้น
การเมืองแล้วก็ชอบศึกษาเกี่ยวกับการเมืองค่ะการวิเคราะห์ต่างๆเวลาดีเบตปราศรัยทีไรอะค่ะหนูก็ไม่พลาดที่จะดูนะคะไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนเนาะหนูก็ได้เห็นว่า
เห็นถึงความชัดเจนของพรรคก้าวไกลว่าเรามี 300 กว่านโยบายที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ผมเชื่อครับ ว่าทุกท่านที่นี้เห็นถึงความพร้อมของพรรคก้าวไกล
ทุกๆพรรคเนี่ยได้ดึงศักยภาพออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนหนูขอไม่ขออนุญาตไม่พูดไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะ
ว่าสิ่งที่เราเขียนในหนังสือนโยบายนั้นสามารถ
อ่า
ทำให้เกิดขึ้นจริงได้อะไรที่ต้องแก้ไขกฎหมายเราร่างมาพร้อมแล้ว 45ฉบับยื่นทันทีวันที่สภาเปิด
คะแต่ว่าทุกพรรคเนี่ยมี strategy ที่ดีมากๆค่ะแล้วก็อย่างเช่นพรรคก้าวไกลนะคะ เกมการเมืองของพรรคก้าวไกลเนี่ยหนูมีความรู้สึกว่าเขาทำได้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นหมัดฮุกหมัดหนักนะคะหนูรู้สึกว่าการที่ปล่อยนโยบายออกมา
อะไรที่ต้องใช้งบประมาณเราคิดหมดแล้วว่าต้องใช้งบเท่าไหร่จะหามาจากไหน ผมเชื่อว่าทุกท่านที่นี่เห็นถึงทั้งความชัดเจนและความพร้อมของพรรคก้าวไกลในการเป็นรัฐบาล
หนูชอบมากๆค่ะแล้วก็ ทุกๆคนก็น่าจะ ได้รับแรงบันดาลใจจาก แคนดิเดตทุกคนนั่นเองค่ะก็
แต่เราต้องยอมรับครับ
การเมืองของเราก็
ว่าอาจจะมีคนจำนวนไม่น้อย
มีความน่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากขึ้นด้วยค่ะปีนี้
ที่ไม่ได้อยู่ที่นี่
ที่เรามาสงขลา
ที่ไม่ได้ฟังการปราศรัยแห่งนี้
ตอนนี้ครับเห็น
ที่อาจจะยังลังเล
คนนับหมื่นเนี่ยครับเรา
อาจจะยังมีคำถามเกี่ยวกับพรรคก้าวไกล
มีความภูมิใจ เกี่ยวกับพรรคก้าวไกลมากน้อยแค่ไหนครับ
ผมเลยอยากใช้ช่วงเวลาท้ายๆนี้ครับ
ภาคภูมิใจอย่างเต็มอกเลยค่ะเพราะว่าจริงๆเมื่อปี 62 ค่ะมิ้นจำภาพนั้นได้ว่าจริงๆคนใต้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้รัก
ในการพยายามนำเสนอชุดคำตอบต่อคำถามที่ผมเชื่อว่าคนที่ยังลังเลนั้นมีอยู่และอยากจะเชิญชวนเราทุกคนนั้นพยายามเผยแพร่ชุดคำตอบนี้
พรรคก้าวไกลมากขนาดนี้แต่ว่าในปีนี้ได้เห็นว่า
ในช่วง 7 วันสุดท้ายเพื่อโน้มน้าวคนที่ยังลังเลอยู่ให้เข้าคูหาและกาก้าวไกล
มันโอ้คนมาเยอะมากมายเลยค่ะก็เลยรู้สึกว่า ภาคภูมิใจแล้วก็ปลื้มปิติสำหรับพรรคก้าวไกลมากๆค่ะ
คำถามที่หนึ่งครับที่มักเจอเสมอ
วันนี้ที่มา
มันก็ชวนให้ผมคิดต่อครับ ว่าเราควรจะใช้เกณฑ์อะไรในการมาวัดความเห็น